อุ้ยมะขามป้อมนะครับนี่ มะขามป้อมของแท้เลยนี่กินได้เลยนี่แหละต้นมัน นี่เห็นไหมมะขามป้อมที่เขาขายตามท้องตลาดอ่ะ นี่แหละนี่แหละ นี่ของแท้เลยนี่ มะขามป้อมนะครับนี่ อันนี้มันยังไม่แก่ นี่ยังไม่แก่นี่ยังไม่แก่นะ เนี่ยเห็นไหม มันยังไม่แก่ยังลูกเล็กอยู่นี่กินได้เนี่ย มะขามป้อม นี่แหละคนอยากเห็นมะขามป้อม นี่แหละ นี่แหละ มะขามป้อมมะขามป้อม เนี่ยต้นมันนะฮะเนี่ยต้นมัน เนี่ย นี่ต้นมะขามป้อม มันเป็นสมุนไพรด้วย นี่นะ เป็นสมุนไพรด้วยเนี่ยออกฝาดรสชาติออกฝาด นี่ต้นมัน เนี่ยมะขามป้อมมะขามป้อม
กินแล้วกันโควิดได้
<laughs> นี่นะฮะมะขามป้อมนะครับ
ดูสิครับเป็นพวงเลยเนี่ย
เนี่ยถ่ายแล้วเดี๋ยวนี้
เป็นพวงเลยเนี่ยดู